สวัสดีครับ ผมนาย Nattakran Khaepromrat นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาทำแบบฝึกหัดคำสั่งของ Timer นะครับ โดยการ กด Start นะครับให้มอเตอร์ทั้ง 3 ตัวเนี่ยติดตามลำดับ โดยมีการหน่วงเวลาที่ 3 วินาทีนะครับ แล้วก็กด Stop ให้มอเตอร์ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ หยุดที่ 2 วินาทีนะครับ ตามลำดับ แล้วก็กด Emergency นะครับ เพื่อหยุดการทำงานของมอเตอร์ทั้งหมดเลยนะฮะ ไปดูการต่อวงจรของผมเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เพื่อในความรวดเร็วในการต่อวงจรนะครับ ผมก็จะทำการเอา emergency ออกมาก่อนเลยนะ emergency นี้ผมใช้เป็น NC นะครับ ผมใช้เป็น M 0.0 นะครับ M 0.0 ตรงนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนแท็กชื่อของมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในการรวดเร็วในการทำนะครับ ตัวที่ 2 ผมก็เอาเป็นตัว start มาแล้วกันนะครับ start เป็น M 0.1 ครับ ผมก็จะเอา timer เป็น TONR นะครับ แบบมี reset ตัว on นะครับ เอามาใส่ในช่องของ start นะครับ 2 ตัวนะครับ ผมใช้เป็น timer 2 ตัว ตัวนี้ผมทำการใส่ชื่อให้มันนะครับ ในที่นี้ผมทำการ เลือกใช้ไว้เรียบร้อยแล้วครับ มันเลยมีชื่อขึ้นนะครับ อยู่ 4 ตัวนะครับ ผมกดเป็นตัวแรกนะครับ เป็นตัว 1 นะครับ TP 1 นะฮะ ตัวที่ 2 ก็เป็นตัวที่ 2 นะครับ TP 2แล้วก็ผมก็ใส่เวลาให้มันนะครับ ตัวแรกจะเป็น T sharp 3s นะครับ3 sec ตัวที่ 2 ก็เป็น 6s นะครับ ก็จะเป็นห่างจากตัวแรก 3 วิครับ เป็น 6 วินาทีนะฮะ ตรงนี้ของวงจร start ได้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำของ stop นะครับ ผมแตก branch ลงมานะแล้วผมก็เอาตัว NC แล้วกันครับ NC เมื่อเหมือนจำลองว่าไฟได้ไหลผ่านตัวสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยไม่ต้องกดนะครับ ก็คือเหมือนทำงานได้เลย ตัวนี้ผมก็ใช้เป็น M 0.2 นะครับ ตัวนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนชื่อแท็กเรียบร้อยนะฮะ ต่อมาผมจะเอาตัว timer ตัวปิดนะครับ เมื่อทำการปิดก็จะสั่งให้เวลาตามที่เราสั่งนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นตัว T 3 นะครับผมตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อีกตัวหนึ่งครับ T off ก็เหมือนกันครับตัวที่ 4 ผมใช้ 4 ตัวนะครับของวงจรที่ผมออกแบบไว้ เหมือนกันครับ แต่ว่าของตัว off เนี่ย ถ้าในโจทย์บอกว่า 2 วินะครับ ห่างกัน 2 วิ ผมก็จะเป็น T sharp 2 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 4 ครับ ครับวงจรของ stop start ก็เสร็จแล้วนะฮะหลังจากนั้นผมก็จะทำการของโหลดนะครับ ได้ทำการออกแบบตัวโหลด ที่จะควบคุมโหลดนะครับ โดยผมจะใช้ตัว NO นะครับ มา 3 ตัวก็มีโหลด 3 ตัวนะครับ ผมดึงมาก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นของตัว off นะครับ ก็คือตัว O NO นะครับ ตัว NO นี้ผมจะใช้ของ เป็น timer ตัว on นะครับ อยู่ 3 ตัวที่ควบคุมตัว on นะครับ แล้วผมก็จะใช้อีก 3 ตัวเพื่อรับคำสั่งของตัว off นะครับ แล้วผมก็จะเอาโหลดมานะ เอาโหลดเป็นนี้ครับ โหลดตัวนี้ผมใช้ Q 0.1 นะครับ ตามลำดับ Q 0.2 ตามลำดับครับ นะครับมาถึงตรงนี้ครับ ด้านหน้านี้ครับผมจะใช้เป็น contact ช่วยของตัว on นะครับ ก็จะมี TP P1 แล้วก็ TP ของตัวที่ 2 นะครับ ผมใส่ตัวแรกไว้นะครับ ตัวแรกก็จะ เป็น TP 1 นะครับ แต่ว่าขาตรงนี้สำคัญครับคือผมจะเป็นด้าน in ครับ เพราะว่า ก่อนที่จะเข้า timer ครับทำให้มอเตอร์ตัวที่ 1 นั้นติดทันทีครับ ตัวที่ 2 ครับเป็น TP1 ครับ แต่ว่าเป็นด้านออกครับ ด้านออกคือผ่าน timer relay ไปแล้วนะครับ จึงทำให้การคำนวณตัวนี้ส่งมาตัวนี้เป็น 3 วิครับ ตัวนี้ก็จะติดตัวแรกนี้จะติดทันที ตัวที่ 2 บรรทัดนี้ก็จะติด 3 วิครับ ต่อมาครับตัวที่ 3 เป็น TP2 นะครับ เพราะว่า TP2 นี้ 6 วิครับ ก็คือหลังจากบรรทัด 1 และบรรทัดที่ 2 นะครับ เป็น 6 วิ ตัวนี้เป็นของตัว on นะครับ ผมทำมาแล้ว 3 ตัว ต่อมาเป็นตัว off นะครับ ตัว off นี้ผมจะใช้เหมือนกันครับ TP3 เหมือนกัน ก็มาวางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้าน in เหมือนกันครับ ด้าน in นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะสั่งให้หยุดทันทีเลยนะครับ ตัวที่ 1 หยุดทันที ส่วนต่อมาครับตัวที่ 2 ตัวที่ 2 เป็นด้าน out ครับ ด้าน out ก็คือ หยุดผ่านไป 2 วิแล้วค่อยหยุดนะครับ ตัวที่ 3 ครับก็จะเป็น TP4 ของผมครับ ก็จะเป็นด้าน out ของตัว timer ตัวที่ 4 ครับ เพราะว่าผ่านไป 4 วินะครับ ก็จะหยุด หลังจากนั้นผมก็จะ เอาตัว reset ของตัว on มานะครับ ก็คือเขาจะควบคู่กันเป็น on แล้วก็ reset นะครับ หรือว่าจะเอาไปใช้กับตัว off ก็ได้นะครับ ผมก็เอาตัวสวิตช์มาก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัว reset มา 2 ตัวนะครับ ผมใช้ 2 ตัว เพราะว่า timer ของ on เนี่ยผมใช้ 2 ตัวนะครับ ใช้ 2 ตัว วันนี้ผมก็จะทำเป็น reset นะครับ เป็นสวิตช์ของ reset นะครับเวลา เป็นปุ่ม reset นะครับ EM03 นะฮะ นี่ครับ ต่อมาก็จะเป็น ผมจะทำการ reset ตัวนี้ก็ก๊อปชื่อตัวนี้มาเลยครับ ตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 นะฮะ ก๊อปมาวางครับ อาจจะกดเร็วไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยาวครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ 2 ครับ ตอนนี้ผมใส่ reset ให้มันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาผมจะลอง run ให้ดูนะ ผมขอย่อเพื่อให้เห็นนะครับ นะครับ ตรงนี้ผมได้ทำการต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทำการ run นะ ครับ ตอนนี้ผม run เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็จะลองกดตามคำสั่งนะครับ ก็คือกด start กด start แล้วมอเตอร์จะติด 3 วินาทีนะครับ ผมก็จะกดคีย์ลัดเป็น Ctrl F2 นะครับ ก็คือกด 1 นะฮะ ผมจะกดคีย์ลัดแล้วกันนะครับ Ctrl F2 ผมกดนะฮะ ตอนนี้ timer นับแล้วครับ ตอนนี้ตัวที่ 1 ติดนะครับ ตัวที่ 2 ติด ตัวที่ 3 เริ่มติดแล้วครับ ก็คือครบ timer 3 6 ตามลำดับนะครับ แล้วผมก็จะ กด stop นะครับ ให้มอเตอร์ตัวนี้หยุดนะครับ ให้มอเตอร์ 3 ตัวนี้หยุดนะครับ ผมก็กด Ctrl F2 เหมือนกันครับคีย์ลัดนะฮะ ก็ตัวที่ 1 หยุดไปแล้วครับ ตัวที่ 2 ตามลำดับนะครับ ตัวที่ 4 ก็หยุด ตัวที่ 3 ก็หยุดไปแล้วนะ ตามลำดับนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ก่อนที่จะ เริ่มมอเตอร์ใหม่แล้วก็รีเซ็ตทุกครั้งก่อนใช้งานนะครับ ก็มากดให้รีเซ็ตครับเป็น 1 นะครับ ก็คือผมกด Ctrl F2 นะครับคีย์ลัด ตอนนี้ Timer ตัว on ก็รีเซ็ตไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะรีเซ็ตไปด้วยนะครับ ผมเปิดสวิตช์ให้มันเหมือนเดิมครับเหมือนการทำงานว่า มีไฟอยู่นะครับ หลังจากนั้นผมก็ลอง run อีกรอบนึงฮะ ตัวที่ 1 ติดครับ ตัวที่ 2 ติดตามลำดับครับ ตัวที่ 3 ก็ติดนะฮะ ต่อมาผมก็จะกด emergency stop นะครับ เพื่อหยุดการทำงานทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ผมกด modify แล้วก็ 1 นะครับ กด ตอนนี้มอเตอร์หยุดหมดแล้วนะครับ ก่อนที่จะ กด emergency นี้ก็ไป reset อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อป้องกันอุปกรณ์นะครับ ครับตอนนี้เคลียร์อุปกรณ์แล้วผมก็ กด emergency กลับมาครับ ตอนนี้วงจรกลับมาสภาพปกติเหมือนเดิมครับ การทำงานก็จะวนแบบนี้ครับ กด emergency ก็หยุดเหมือนเป็นตัวหมุนตัวแดงๆเอาไว้กด ต้องไปเคลียร์ให้หมดทุกอย่างก่อนแล้วค่อยกลับมา รีเซ็ตได้เหมือนเดิมครับ ตรงนี้เดี๋ยวซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ผมจะกดคีย์ลัดแล้วกันนะครับ ตรง start เพื่อให้เห็นว่ามันติดนะครับ ตรงนี้เป็นมอเตอร์นะครับ ผมทำการกด F2 เลยนะครับปึ๊บตัวที่ 1 ติดแล้ว ครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้คีย์ลัดกดแล้วกันนะครับ มาดูตรงมอเตอร์นะครับ ผมจะกดคีย์ลัดให้ตัวสตาร์ททำงานนะครับพร้อมกดสตาร์ทแล้วครับ ตัวที่ 1ทำงานแล้วนะครับ ตัวที่ 2ทำงานนะครับ ตัวที่ 3 ก็ทำงานนะครับ ปุ่มรีเซ็ตก็พร้อมทำงานเหมือนกันนะครับ ต่อมาผมจะกด stop นะครับ กด stop ให้ มอเตอร์หยุดตามลำดับนะครับ ผมกดนะครับ ตัวที่ 1 หยุดไปแล้วนะครับ ตัวที่ 2 ก็หยุดไปแล้ว ตัวที่ 3 ก็หยุดเหมือนกันครับ สังเกตจาก Timer relay ด้านบนนะครับ 2 วิ 4 วินะครับ หลังจากนั้นก่อนที่จะเริ่มอะไรก็เคลียร์อุปกรณ์ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับ ผมก็รีเซ็ตเครื่องทุกอย่างนะครับ ก่อนที่จะ run อะไรครับ เท่านี้ครับก็เป็นวงจรที่ผมได้ลองออกแบบดูนะครับ ก็อาจจะผิดเยอะเลยก็ได้ครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่าก็ลองทำดูครับเพื่อให้ได้ตามเงื่อนไขที่ คำสั่งได้บอกมานะครับ อาจจะผิดพลาดประการใดผู้ติดขัดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปที่อธิบายการใช้ Timer ของผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อาจารย์ ขอบคุณครับ